คลิปนี้มาส่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องชิกิต้านะคะ บนเวทีคอนเสิร์ต Hello Monster ที่ Bangkok Day สอง นะจ๊ะนำคลิปนำโมเมนต์มาฝากค่ะ ซึ่งส่วนมากก็จะมาจากบ้านเบรกของน้องนะคะ ขออนุญาตเมาส์ไปตามที่เห็นแล้วกันนะคะ อย่างคลิปนี้ค่ะคือถ้าไฟช็อตของชิกิต้าไปค่ะ น้องชีก็สับขารัวๆเลยสิคะเลิศเวอร์ performance ของน้องนั้นจัดเต็มอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นจังหวะชิกิต้ากับ Forever นะคะ inner จริตไม่มีตกค่ะเจ๊แคนจะชุดไหนก็เอาอยู่นะคะ วันนี้ลูกสาวแจกกลางผมลอนหยิกๆมาเลยค่ะเลิศมาก จังหวะนี้นะคะ น้องชิกิต้าน่ารักเกินไปละทำท่าหัวใจส่งให้แฟนๆ อันนี้ก็ฮามากๆนะคะ เป็นช่วงท้ายคอนเสิร์ตค่ะ ช่วยน้องชิกิต้าร้องเพลงหน่อยค่ะ ชิชิบอกร้องมาเลย น่ารักจริงๆเลยเลยค่ะ เรียกว่าน้องสดใสเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะแม่แม่แฟนคลับแซวว่าชิกิต้านี่ดูละครคุณธรรมมากไปใช่ปะชิกิต้าไม่ใช่แค่ชื่อนะคะ แต่ว่าคือจริต โอ้ my god จริตแบบว่าลูกสาวพี่กระเทยเวอร์นะคะ
เบอร์ ค่ะ Oh my god อะไรนะ พวกเราเหลือสองเพลงสุดท้าย
ต่อมาค่ะจังหวะนี้น้องชีบอกมอนสตี้ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะแฟนคลับบอกคำไม่ไหวจะไปสุดที่ตรงไหนคะลูก เสียงคือลูกสาวพี่กระเทยเวอร์นะแม่แล้วก็ลูกคอก็ยังปังอยู่นะคะ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยจ้าพี่คะ
ต่อมาค่ะน้องชีค่ะก็บอกบนเวทีว่า วันนี้พิเศษมากๆครอบครัวหนูมาครบทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหมามีเพื่อนๆพี่ชายจริงๆก่อนขึ้นหนูตื่นเต้น แต่เพราะเสียงกรี๊ดของทุกคนแบบลืมความตื่นเต้นไปและสนุกค่ะมอนสตี้จึ้งมากค่ะ โอ้ยเด็กน่ารักมาก
เดี๋ยวครอบครัวจะน้อยใจขอพูดถึงนะครอบครัวได้ไหมคะ วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเพราะว่าครอบครัวหนูมากันครบทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหมามีเพื่อนๆพี่ชาย มาด้วย ก็ จริงๆ คือก่อนขึ้นหนูตื่นเต้นมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย จริงๆ แต่ว่าพอ ทุกๆคนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดพูดไม่รู้เรื่องเลย คือ เสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปแล้วสนุกค่ะ มอซี่จึ้งมากค่ะ
ต่อมาค่ะน้องชีบอกก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ แต่ energy ของทุกคนไม่อ่อมเลย จอสระอึ้งสุดๆนะคะ แต่ละคำที่น้องชีพูดออกมาคือรู้เลยว่าโตมาแบบพี่กระเทยเลี้ยงนะคะ ดูความพูดความอะไร เออจริตคือเรื่องจริงไม่ไหว
โอเค ก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ แต่ว่า energy ของทุกคนไม่อ่อมเลย จอสระจึงสุดๆจอสระจึงสุดๆถูกต้อง ก็หนูเตรียมมาแต่ว่าขออนุญาตหนูเตรียมมาแต่ว่าน้ำเกี้ยวที่สแกนโอเคอ๋อโอเคโอเค
น้องชิกิต้าค่ะก็เรียกได้ว่า enjoy สนุกสนานมากเวอร์เป็นคอนเสิร์ตที่มันจริงๆนะคะ ดี เอ็น เอ วาย จี Entertain เก่งมากอันนี้นะคะเป็น part Kill This Love มาตั้งแต่ตัวจิ๋วเดียวนะคะ สายเลือดบลิงเข้มข้นมากๆ ตอนนี้ก็มาโชว์ในคอนเสิร์ตของตัวเองค่ะ เป็นแฟนคลับที่ complete ที่สุดในโลกไปเลยต่อมาค่ะน้องชีบอกโซโล่ทุกคนคิดว่ามันดีไหมคะ แฟนคลับก็ตอบว่าดีนะคะ น้องชีก็บอกโอเคดี น้องชีเก่งมากค่ะ ไม่ต้องห่วงทำดีมากๆอยู่แล้วเด้อ
ก่อนที่จะขึ้นโซโล่ทุกคนคิดว่ามันดีไหมคะ เย้โอเค ดี โอเค
ซึ่งส่วนมากเด็กก็จะนำมาจากบ้านเบดน้องชิกิต้านะคะ ชิกิต้าไทยแลนด์ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นชีสค่ะ แม้กระทั่งเส้นผมยังร่างกายก็ยังพริ้วทุกส่วน หรือว่าเต้นในเข้มแข็งแล้วก็น่ามองสุดๆไปเลยเต้าชี้คลิกแรกของเราก็เสิร์ฟไม่ไหวนะคะวันนี้เออ ชีเสิร์ฟมากค่ะ damage คือรุนแรง inner อินใจ กัดลงกัดลิ้นนะคะ หน้าตีไหมล่ะแม่ส่วนแบดเดอร์รับก็ติด glam แบบคนเก๋ไม่ไหวมาก perfect มากค่ะลูกสาวจริตคือจึ้งจังหวะนี้น้องชีนะคะบอกว่าทุกคนพร้อมจะสนุกยังคะ ขออีกรอบหนึ่งไม่ได้ยินขอเสียงหน่อยค่ะ และดูทำหน้าทำตาตอนท้ายนะคะสนมากเด็กแสบ
โอเค ทุกคนพร้อมจะสนุกยังคะ ขออีกรอบหนึ่งไม่ได้ยินขอเอ่อขอเสียงหน่อยค่ะจึง
น้องชีก็คือน่ารักค่ะบนเวทีมีการขิงนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวว่าวันนี้ครอบครัวของน้องชิกิต้ามาครบกันทุกคนเลยค่ะ ครอบครัวเจ๊แคนมาครบพี่เปอร์ก็มา คุณพ่อคุณแม่ก็มานะคะ น่ารักจริงๆ ขิงไปแล้วหนึ่งกลุ่มค่ะ แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยมี energy นะคะ แล้วก็บอกว่าเสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบอื มจริตการจีบมือจีบใจนั้นนะจ๊ะน้องชิกิต้า มันทำให้หนูแบบว่าลืมความตื่นเต้นไปแล้วก็สนุกค่ะ โอ้ยนาตีสุดๆไปเลยละค่ะ
ทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหม่ามีเพื่อนๆพี่ชาย ทั้งคุณตาคุณยายหม่ามีเพื่อนๆพี่ชาย มาด้วย ก็จริงๆ คือก่อนขึ้นหนูตื่นเต้นมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย จริงๆ แต่ว่าพอทุกๆคนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดพูดไม่รู้เรื่องเลย คือเสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปแล้วสนุกค่ะ พิเศษมากเพราะว่าครอบครัวหนูมากันครบทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหม่ามีเพื่อนๆพี่ชาย มาด้วย ก็จริงๆ คือก่อนขึ้นหนูตื่นเต้นมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย จริงๆ แต่ว่าพอทุกๆคนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดพูดไม่รู้เรื่องเลยคือเสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปแล้วสนุกค่ะ มาซีจึ้งมากค่ะ คนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดพูดไม่รู้เรื่องเลยคือเสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปแล้วสนุกค่ะ ผู้ชาย มาด้วย ก็จริงๆ คือก่อนขึ้นหนูตื่นเต้นมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย จริงๆ แต่ว่าพอทุกๆคนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดพูดไม่รู้เรื่องเลยเสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปแล้วสนุกค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษมากเพราะว่าครอบครัวหนูมากันครบทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหม่ามีเพื่อนๆพี่ชาย มาด้วย ก็โอเคอ่าโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวครอบครัวจะมาจะขอพูดถึงครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษมากเพราะว่าครอบครัวหนูมากันครบทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหม่ามีเพื่อนๆพี่ชาย มาด้วย ก็จริงๆ คือก่อนขึ้นหนูตื่นเต้นมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย จริงๆ แต่ว่าพอทุกคนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดไม่รู้เรื่องเลย คือ เสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปและสนุกค่ะ หมอซีจึ้งมากค่ะ โอเค ยังไม่จบเนาะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เรายังเหลืออีกหลายเพลง เดี๋ยวครอบครัวจะน้อยใจขอพูดถึงนะครอบครัวได้ไหมคะ วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเพราะว่าครอบครัวหนูมากันครบทุกคนเลยค่ะ ทั้งคุณตาคุณยายหมามีเพื่อนๆพี่ชาย มาด้วย ก็ จริงๆ คือก่อนขึ้นหนูตื่นเต้นมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย จริงๆ แต่ว่าพอ ทุกๆคนแบบเสียงกรี๊ดทุกคนมันทำให้หนูแบบ อะไรดีอ่ะพูดพูดไม่รู้เรื่องเลย คือ เสียงกรี๊ดของทุกคนมันทำให้หนูแบบ ลืมความตื่นเต้นไปแล้วสนุกค่ะ หมอซีจึ้งมากค่ะ
แล้วก็บอกว่าก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ แต่ energy ของทุกคนไม่อ่อมเลยค่ะ จอสาระอึ้งสุดๆนะคะ โอ้ยแต่ละคำของเจ๊แคนก็คือลูกพี่กระเทยสอนมาเวอร์
โอเค ก็ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ แต่ว่า energy ของทุกคนไม่อ่อมเลย จอสระจึ้งสุดๆจอสระจึ้งสุดๆถูกต้อง ก็ หนูเตรียมมาแต่ว่า คนนี้ หนูเตรียมมาแต่ว่า น้ำแก้วที่สแกนโอเค อ๋อโอเค
อันนี้นะคะแคนนี่เต้นเพลง Because of You I Shine ของพี่พี่บัสนั่นเองค่ะ คิดว่าน่าจะเห็นพี่ชาหรือเปล่า นี่ค่ะน้องชิกิต้าก็คือ Energy สนุกมากนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่มันจริงๆ จังหวะนี้น้องชิกิต้ากับพี่รุกะค่ะ โอ้ยตีก้นกันแล้วหนึ่งกลุ่มน่ารักน่าชังจริงๆ จังหวะนี้นะคะเจ๊เคนลูกเกือบล้มค่ะ เอาดีๆ หรือว่าจะเป็นในช่วงไม่ได้รับเวอร์ติแกรมแบบคนเก๋ performance ลูกสาวก็คือจึงเวอร์เด้อ หรือว่าจะเป็นคลิกแคลกค่ะน้องก็เสิร์ฟมากๆนะคะ inner อินใจ damage ก็คือรุนแรงค่ะเลือดแบบตะโกน จังหวะนี้นะคะน้องชีและก็น้องแพรบอกว่าแบบว่าตื่นเต้นนิดนึงโอ้ยไทยกุกลายไทยของเราหน้าตีสุดๆเลยค่ะ
แบบไม่รู้ดิตื่นเต้นนิดนึง
ต่อมาค่ะแทกุกลายของเราน่ารักมากๆกอดกันเต้นกลมเลยนะ จังหวะนี้นะคะพี่อาฮยอนตบมือให้น้องชิกิต้าเลยนี่ค่ะท่าไฟช็อตของน้องชิกิต้าจากด้านหลังคือเลิศคือสับมากๆนะคะ ท่าไฟช็อตของน้องชิกิต้าจากด้านหลังคือเลิศคือสับมากๆนะคะ แล้วก็บิดไปเลยค่ะลูกอ่ะบิดไปเลยน้องชิ จังหวะนี้นะคะคนสวยของพี่ๆมากๆน้องสดใสน่ารักจริงๆค่ะแล้วก็เต้นด้วยความสุขนะคะ อ่ะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะถ้าไฟช็อตแฟนคลับบอกว่าได้เห็นกับตาแล้วยินดีกับแม่ๆด้วยนะ จังหวะนี้นะคะโอ้ยอีฉันชอบจริตนี้มากนะคะพี่กระเทยเลี้ยงมาใช่ไหมเจ๊แคนเออพี่แพรก็เอากับเขาด้วยน่ารักจริงๆเป็นจังหวะแบบว่าเหลือสองเพลงสุดท้ายแล้วงี้นะคะแฟนคลับลั่นคนไทยชอบเล่นละครคุณธรรมเดี๋ยวมาชมจริตของเจ้าชีกันเรียกว่าเติบโตมาอย่างดีแล้วก็เป็นตัวเองของที่สุดไปเลยละค่ะน้อง CANNY สนุกสนาน enjoy นะคะจะบ้ากระมังลูกสาวเราก็คือที่สุดของความฮาน่ะนะดูแล้วสบายใจค่ะตลกมาก
พวกเราเหลือแค่ สองเพลงสุดท้ายแล้วค่ะ จริงเหรอคะ Oh my god อะไรนะ พวกเราเหลือสองเพลงสุดท้ายแล้ว มีใครเชื่อบ้างไหม ไม่น่ามี ไม่มี เที่ยงคืน เที่ยงคืน เที่ยงคืนบ่ไหวเด้อ หนูตาย หนูไม่ไหว พวกเราเหลือแค่ สองเพลงสุดท้ายแล้วค่ะ จริงเหรอคะ Oh my god อะไรนะ พวกเราเหลือสองเพลงสุดท้ายแล้ว มีใครเชื่อบ้างไหม ไม่น่ามี ไม่มี เที่ยงคืน เที่ยงคืน เที่ยงคืนบ่ไหวเด้อ หนูตาย หนูไม่ไหว ไม่อยากจะพูดเลยแต่ว่า หนูมีข่าวร้ายมาบอก คือพวกเราเหลือแค่
หนูชอบเล่นการละครปะเนี่ย
สองเพลง สุดท้ายแล้วค่ะ สี่ค่ะ Oh my god อะไรนะ พวกเราเหลือสองเพลงสุดท้ายแล้ว มีใครเชื่อบ้างไหม
ใจแล้ว
ไม่มี
ไปช็อต feel ลูก
เที่ยงคืน เที่ยงคืน เที่ยงคืนมาไวเด้อ หนูตายค่ะ
บายเด้อ
Okay, but guys. สุดท้ายแล้วค่ะ สี่ค่ะ
น้องชิก็ถามทุกคนค่ะว่าโซโล่ทุกคนคิดว่ามันดีไหมคะ โอเค ดี เก่งมากค่ะน้องชิกิต้า หนูเก่งที่สุดแล้ว
มากเลยก่อนที่จะขึ้นโซโล่ ทุกคนคิดว่ามันดีไหมคะ เย้ โอเค ดี <laughs> โอเค โอเค เอเชียนก่อนที่จะขึ้นโซโล่ ทุกคนคิดว่ามันดีไหมคะ เย้ โอเค ดี <laughs> โอเค เย้ โอเค ดี
เพลง Love Maybe นะคะ เป็นเพลงที่น้องชิกิต้าได้โชว์ skill เยอะมากๆค่ะ ท่อนนี้เพราะจริงๆ น้ำเสียงที่ให้อารมณ์เหมือนตัวลอยกลมกล่อม
This must be love, love, love.
แล้วก็จังหวะเพลง Dream กับน้ำเสียงของน้องชิกิต้าก็เป็นเพลงที่มีผลต่อความรู้สึกมากๆ
I don't care what they say, love is not a game. Never gonna run away. Don't break me
แล้วก็เพลงนี้มักจะทำให้น้องๆนะคะ น้ำตาไหล แล้วก็สำหรับเพลงเดี่ยวของน้องชิกิต้านะคะ Treasure ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าน้องไม่ได้มาร้องปกติ เพราะว่าทั้งร้องทั้งแสดง inner อยู่ตรงหน้าคือเลิศมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนผู้สาวอกหักอะทุกคนเออยังพูดคำนี้คำเดิมนะ
Go up you did. You still a traitor. And just living in the bed we made. Don't you dare forget about the way you betrayed me. I know that you never be the same. The way I you turn to her.
We were together, you gave me your word, and I didn't lie. Took you to to grow up one day like you did. You're still, you're still later. You're still later. God, I wish you had thought this through before I went and fell in love with you. God, I wish you had thought this through before I went and fell in love with you. When you're sleeping in the bed we made, don't you care about the way you betrayed me. I know that you never feel sad the way I were. You talked to her, we were together, you gave me your word, and I didn't lie. Took you to to go up a day like you did. But you're still, you're still later. You're still a traitor. God, I wish you had thought this through before I wanna fall in love with you.
อ่ะจังหวะนี้นะคะ ช่วงน้องแคนนี่ส่งความสุขให้กับประชาชน ดูว่าจะเป็น Kill This Love นะคะ ทั้งร้องทั้งเต้น Performance ก็จะเต็มเสียงดีมาก
We are big that makes you cry. We are make it because you inside, yeah.
เรียกว่าสดใสน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้นอกจากกำลังใจมากมายนะคะ แคนนี่มีพี่ชายที่น่ารักมากจริงๆ มาคอยดูน้องนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Day สอง น้องชิกิต้าก็คือปังมากนะคะ ที่ไทยคือแม่แม่แฟนคลับที่ได้เข้าไปชมน้องนะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ยวันนี้คือบุญหูมาก ได้ฟังน้องชิกิต้านะคะ ทั้งร้องทั้งแสดงอยู่ตรงหน้า inner คือดีงาม มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วก็ inner ดีมากนะไม่ใช่แค่เสียงดีนะคะ แต่ว่าโคตรเก่งหมายถึงว่าการแสดงสีหน้าสีตานะคะ น้องชิกิต้าทำให้พวกเราภาคภูมิใจอีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้โมเมนต์มันเยอะมากนะคะ เพราะว่ามาที่ไทยด้วยนะนะ คือคลิปเยอะมากหวีดไม่ไหวจริงๆจ้า แต่ว่าใดๆลูกสาวคือเก่งมากๆ เป็นความภาคภูมิใจสุดๆไปเลยนะคะทุกคน น้องชิกิต้าเก่งมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้มีพี่ๆนะคะมา support น้อง คือกำลังใจมากมายเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ขิงใหญ่เลยว่าครอบครัวหนูมาครบนะคะ อย่างไรก็ขอให้เติบโตและก็ปังๆดังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ น้องชีซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นโมเมนต์ของน้องชิกิต้าบนเวทีคอนเสิร์ต Hello Monster Day สอง ค่ะ